เปิดฉากมาที่พนินทรา รองสารวัตรคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาประจำการ เขาเดินทางมุ่งหน้าไปยังโรงไม้ ตามคำให้การของผู้เป็นแม่ ที่แจ้งว่าลูกชายของเธอถูกลักพาตัวไป ซึ่งเมื่อมาถึงที่หมาย ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏต่อหน้า เมื่อบานเทพ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของรัฐมนตรี สารภาพกับตำรวจอย่างไม่หวั่นกลัวและไม่รู้สึกผิด ว่าเขาคือผู้ลงมือสังหารสิทธารสเพราะสิทธารสบังอาจมารักกับน้องสาวของเขา ซึ่งหากบานเทพเป็นคนจน เขาก็คงจะติดคุกจนหัวโต แต่เขาเดินโชคดีเกิดเป็นลูกรัฐมนตรี เขาเลยไม่ถูกจับเข้าคุกแม้แต่วันเดียว แถมตำรวจยังกลายร่างเป็นสุนัขรับใช้ คอยทำหน้าที่อำพรางคดีให้โดยไม่ต้องร้องขอ ซึ่งพานินทราก็จะจัดฉากการตาย ให้กลายเป็นการจบชีวิตตัวเอง โดยเขาได้สร้างหลักฐานเท็จเป็นจดหมายลาตาย ที่เขียนว่าสิทธารสติดหนี้พนันก้อนโต โดยหลังจากนั้นร่างไร้วิญญาณของเหยื่อผู้น่าสงสารก็ถูกนำไปทิ้งไว้บนรางรถไฟ เพื่อให้รถไฟที่วิ่งผ่านด้วยความเร็วสูงบดขยี้ร่างกายจนยากต่อการชันสูตร แต่เมื่อพนินทราโทรไปรายงานหัวหน้า เขาก็ถูกสั่งให้รีบกลับไปเก็บศพทันที เพราะพนินทราเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เขาเลยไม่รู้ว่ารางรถไฟในเมืองนี้ คือเขตห่วงห้ามของตำรวจท้องที่ เพราะมันอยู่ในการดูแลของตำรวจรถไฟสุดโหด โดยหลังจากได้รับรายงานว่าพบศพบนรางรถไฟ เขาก็รีบไปยังจุดเกิดเหตุ และพบว่ากำลังมีการเคลื่อนย้ายศพอยู่พอดี เขาเลยเข้าไปตรวจสอบตามหน้าที่ โดยหลังจากได้อ่านจดหมายลาตาย เขาก็รู้ได้ในทันทีว่ามันเป็นการจัดฉาก เพราะผู้ตายกำลังเรียนปริญญาโท ไม่มีทางที่เขาจะสะกดคำผิดเหมือนเด็กประถม ซึ่งสีหน้าที่มีพิรุธของพนินทรา ก็ทำให้ลักษมันพอจะเดาได้ ว่าพนินทรามีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้แน่นอน เขาเลยจัดการสั่งสอนด้วยวิธีสุดบ้าบิน ด้วยการกักตัวพนินทราไว้บนรางรถไฟ ในขณะที่รถไฟกำลังแล่นเข้ามาด้วยความเร็ว ทำเอาพนินทรากลัวจนขี้หดตดหาย และได้รู้ซึ้งว่าพื้นที่ตรงนี้คือเขตห่วงห้ามของตำรวจท้องที่ แต่สำหรับลักษมันแล้วไม่มีพื้นที่ตรงไหนในเมืองนี้ ที่เป็นเขตห่วงห้ามของตำรวจรถไฟ เพราะหลังจากที่เขาสืบรู้ตัวฆาตกร เขาก็บุกไปจับกุมด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องขออนุญาตตำรวจท้องที่ เพราะเขาได้จัดฉากให้น็อตกับสกรูหายไป เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการบุกเข้าค้นโกดังไม้ ซึ่งเมื่อเขาถูกขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ เขาก็เปิดฉากสู้อย่างดุเดือด เพื่อจัดการพวกลูกน้องทีละคน ก่อนจะเล่นงานสั่งสอนบานเทพอย่างสาสม จนทำให้พิการไปตลอดชีวิต โดยหลังจากนั้น ลักษมันก็รอเจอรัฐมนตรี เพื่อประกาศกร้าวให้รู้ต่อหน้า ว่าเขาไม่กลัวอำนาจของรัฐมนตรี และไม่สนใจตำรวจชั่วหน้าไหนทั้งนั้น ตัดฉากมาที่ชีวิตส่วนตัวของลักษมัน เขาเป็นชายหนุ่มวัยกลางคน ที่โหยหาความรักและอาหารรสเลิศ เนื่องจากเขาต้องทนทุกข์ทรมาน กับฝีมือการทำอาหารของปู่หนุมาน ที่รสชาติแย่จนแม้แต่น้องหมาก็ยังไม่กิน ด้วยเหตุนี้ ลักษมันเลยจริงจังกับการดูตัวมากๆ ซึ่งการพบกันในวันนี้ก็ดูเหมือนจะไปได้สวย เพราะทั้งคู่เข้ากันได้ดี และฝ่ายหญิงก็ดูเหมือนจะเป็นแม่ศรีเรือนที่ทำอาหารเก่งตามสเปคของลักษมันแต่แล้วความหวังที่จะได้แต่งงานกลับต้องมาพังลงเพราะปู่กลัวว่าจะถูกส่งไปอยู่บ้านพักคนชราเขาเลยแอบโทรไปใส่ร้ายลักษมันให้พ่อแม่ของฝ่ายหญิงฟังโดยสร้างเรื่องว่าหลานชายเป็นเสือผู้หญิงแถมยังเป็นขี้เมาที่สุขภาพย่ำแย่ซึ่งเมื่อฝ่ายหญิงหลงเชื่อเธอก็โทรมาตัดขาดความสัมพันธ์และขอยกเลิกการแต่งงานกับลักษมันซึ่งเมื่อเขารู้ว่าเป็นฝีมือของปู่เขาก็ทั้งโกรธทั้งเซ็งที่ต้องทนอยู่อย่างเป็นโสดต่อไป ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ชื่อว่าอาจิตก็กำลังวางแผนกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดซึ่งข้อมูลจากสายลับก็เผยให้เห็นว่าหมู่บ้านหนึ่งถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นฐานการผลิตกัญชาขนาดใหญ่ภายใต้อิทธิพลของเจ้าพ่อสุดโหดที่ใช้ทั้งอำนาจเงินและอำนาจเถื่อนเพื่อข่มขู่ให้ชาวนาหันมาปลูกกัญชาสายพันธุ์พิเศษซึ่งสีวูดูก็เป็นเจ้าพ่อสุดอันตรายเพราะใครก็ตามที่กล้ายึดสินค้าของเขาจะต้องเจอกับความตายสถานเดียวโดยในระหว่างที่ซีวูดูจะไปจัดการเขาก็ได้แวะจับงูเห่าเพื่อใช้สังหารตำรวจที่จับยึดของกลางซึ่งในเวลานี้ซีวูดูก็ได้ขยายอำนาจเข้าสู่การเมืองและอีกไม่นานเขาก็คงจะกลายเป็นเจ้าพ่อที่ตำรวจไม่สามารถจับตัวได้ง่ายๆทางด้านสายลับที่แฝงตัวไปสืบหาหลักฐานจึงแนะนำให้รีบบุกจับกุมซีวูดูโดยเร็วแต่อาจิตก็มีแผนการที่ใหญ่กว่านั่นคือการจับให้ได้ทั้งเครือข่ายโดยเฉพาะปะโตซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญของซีวูดูด้วยเหตุนี้อาจิตจึงได้สั่งให้สายลับกลับไปสืบหาข้อมูลของปะโตเพิ่มเติม ตัดฉากกลับมาที่ลักษมันชีวิตของเขามาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อเขาได้รับคำสั่งย้ายเร่งด่วนให้ไปประจำการในเขตพื้นที่สีแดงที่เต็มไปด้วยอันตรายและอำนาจเถื่อนโดยทันทีที่ลักษมันรู้ข่าวเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ปู่กลัวที่สุดนั่นคือการส่งปู่ไปอยู่บ้านพักคนชราซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำเพราะรำคาญปู่แต่เพราะเขารู้ดีว่าที่ที่เขาจะไปมันอันตรายและเสี่ยงเกินกว่าจะให้ปู่ไปด้วยแต่เพื่อที่จะปกปิดไม่ให้ปู่รับรู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงนี้การจากลากับปู่ของลักษมันจึงเต็มไปด้วยเสียงด่าทอและการผลักไสไล่ส่งที่แฝงไปด้วยความรักและความหวังดี เมื่อลักษมันก้าวเท้าลงสถานีภาพที่เขาเห็นคือความไร้ระเบียบและเจ้าหน้าที่การรถไฟที่ปล่อยปละละเลยให้สถานีกลายเป็นคอกเลี้ยงสัตว์และปล่อยร้านค้าแผงลอยลุกล้ำทางเดินและเมื่อไปเห็นวัยรุ่นปุนๆที่ไม่ใช่เสียงรถไฟลักษมันก็ชักจะทนไม่ไหวกับสิ่งที่เป็นอยู่เขาเลยจับกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายไปให้ตำรวจท้องที่จัดการลงโทษแต่นั่นก็ทำให้ลักษมันมีปัญหากับตำรวจเพราะราชารามเป็นสุนัขรับใช้แสนเชื่องของเจ้าพ่อค้ากัญชาอย่างซีวูดูซึ่งนอกจากเขาจะไม่จับวัยรุ่นปุนๆแล้วเขาก็ยังประกาศกร้าวถึงขอบเขตอำนาจด้วยข่มขู่ให้ลักษมันอยู่แค่ในรางรถไฟ และห้ามเข้ามายุ่งย่ามในหมู่บ้านเด็ดขาด ลักษมันที่ถูกกฎหมายจำกัดขอบเขตหน้าที่เลยต้องยอมถอยกลับมาที่ของตัวเอง ซึ่งเขาก็นึกย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่เขาบอกกับปู่ว่าเขาอยากจะเป็นตำรวจเหมือนพ่อ แต่ปู่ก็ไม่อยากให้หลานชายต้องมีจุดจบเช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อ ปู่เลยสั่งห้ามไม่ให้ลักษมันเป็นตำรวจ ยกเว้นก็แต่ตำรวจรถไฟ ซึ่งเป็นตำรวจที่ความเสี่ยงต่ำ เพราะมีขอบเขตอำนาจอยู่แค่รางและสถานี ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน การถอยกลับมาของลักษมันทำให้พวกลูกน้องของซิวูดูเข้าใจผิดคิดว่าลักษมันเป็นพวกขี้แพ้ พวกมันเลยตามมาหาเรื่องถึงที่สถานี โดยไม่รู้เลยว่าชะตากำลังจะขาด ซึ่งเมื่อนักเลงพวกนั้นเบี้ยวค่าตั๋ว ลักษมันก็ได้แสดงให้เห็นว่าที่ตรงนี้กฎหมายก็คือกฎหมาย ซึ่งเขาก็ได้เข้าจัดการสั่งสอนพวกนักเลงด้วยความแข็งแกร่งที่ยากจะรับมือไหว ซึ่งเมื่อเห็นว่าต่อให้รุมก็เอาไม่ลง พวกนักเลงก็พากันหนีหางจุกตูด แต่ลักษมันก็ไล่ตามไปจัดการทีละคน ทำเอาชาวบ้านที่เห็นตกตะลึง และกลัวว่าจะถูกเล่นงานเป็นรายต่อไป พวกเขาเลยรีบทำตามกฎของสถานี ด้วยการทำความสะอาดและเก็บข้าวของ จนสถานีเป็นระเบียบเรียบร้อยในพริบตา ซึ่งในระหว่างที่ลักษมันไล่จัดการ โชคชะตาก็พาเขามาพบกับตุลสี หญิงสาวใจกล้าที่ช่วยขัดขานักเลง ซึ่งมันก็สร้างความประทับใจ จนทำให้ลักษมันตกหลุมรักเธอทันที จากนั้นเขาเลยตามขึ้นรถไฟไปจีบ ด้วยการบอกให้ผู้โดยสารปรบมือชื่นชมเธอ แล้วก็พยายามชวนเธอพูดคุยไปเรื่อย เช่นเมื่อเขารู้ว่าเธอเป็นครูวิทยาศาสตร์ เขาก็โม้ว่าเคยสอบได้คะแนนเต็มร้อย โดยลืมไปว่าความจริงแล้ว คะแนนมันเต็มอยู่แค่ หกสิบ คะแนน ตัดฉากมาที่บ้านของซีวูดู เขากำลังระบายอารมณ์ใส่คงคา ที่ถูกล่ามโซ่ไว้ราวกับสัตว์เลี้ยง ซึ่งเขาก็พร่ำเพ้อถึงความรักที่ถูกปฏิเสธ จนมันแปลเปลี่ยนกลายเป็นความแค้น โดยเขาอ้างว่าสิ่งที่เขาทำกับเธอ มันคือรูปแบบหนึ่งของการแสดงความรัก แต่ในระหว่างนั้นเอง นักเลงลูกน้องก็เข้ามาฟ้อง เรื่องที่ลักษมันเล่นงานพวกเขาจนเละ แต่ซีวูดูก็มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะเขาไม่รู้ตัวตนอันแข็งแกร่งของลักษมัน เขาเลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ถึงขั้นที่เขาต้องลงไปจัดการด้วยตัวเอง ตัดฉากกลับมาที่สถานีรถไฟ ลักษมันยังคงตามจีบตุลสีอย่างไม่ลดละ ซึ่งเธอเองก็ดูเหมือนจะมีใจให้ แต่ในขณะที่ความรักดำเนินไปได้ด้วยดี ความรุนแรงครั้งใหญ่ก็กำลังปะทุขึ้น เมื่อซีวูดูสืบรู้ว่าสมาชิกคนหนึ่งในแก๊ง แท้จริงแล้วคือสายลับที่แฝงตัวเข้ามา ซึ่งเมื่อสายลับรู้ตัวว่าถูกจับได้ เขาก็รีบหนีเอาตัวรอดออกมา แต่เขาก็รู้ว่าคงหนีได้อีกไม่นาน เขาเลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้า จนทำให้อาจิตต้องงัดแผนสำรองออกมาใช้ นั่นคือการให้สายลับไปสถานีรถไฟ เพราะความจริงแล้วอาจิตเป็นเพื่อนของพ่อลักษมันและเป็นคนที่ส่งลักษมันมาประจำการที่นี่เพื่อจัดการกวาดล้างแก๊งของซิวูดูซึ่งเมื่อเขาเผชิญหน้ากับศัตรูนับสิบเขาก็จัดการสั่งสอนด้วยวิธีสุดกวนแต่ก็แฝงไปด้วยความดุดันและไร้ปราณีจนคนของซิวูดูลงไปกองกับพื้นเรียงตัวและไม่นานจากนั้นราชารามก็พยายามเข้ามาแทรกแซงเพื่อที่จะชิงตัวสายลับไปให้ซิวูดูจัดการแต่ทางด้านลักษมันก็สวนกลับด้วยเหตุผลเดียวกับที่ราชารามเคยใช้นั่นคือการอ้างถึงขอบเขตหน้าที่ซึ่งเขาก็พูดตอกหน้าราชารามอย่างสะใจว่าหมู่บ้านเป็นของคุณแต่สถานีรถไฟนี้ผมคุม เรื่องราววุ่นวายเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเมื่อปู่หนุมานหนีออกจากบ้านพักคนชราเพราะที่นั่นไม่ยอมให้เขาดื่มเหล้าโดยระหว่างเดินทางด้วยรถไฟปู่ก็บังเอิญพบเห็นการซื้อขายกัญชาจนมันนำไปสู่การปะทะคารมกับตุลสีซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ครูวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นักธุรกิจสีเทาแต่เธอเป็นนักธุรกิจสีเขียวผู้เชี่ยวชาญด้านการขายสมุนไพรซึ่งก็แน่นอนว่าเธอไม่รู้ว่าหนุมานเป็นปู่ของลักษมันเธอเลยเถียงตอบโต้ไปแบบจัดหนักจัดเต็มทำให้หลังจากนั้นเมื่อลักษมันพาทั้งสองมาทำความรู้จักความลับของตุลสีก็ถูกเปิดเผยว่าข้างในหนังสือที่เธอหอบไปทุกที่มันไม่ใช่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แต่มันคือกัญชาที่แพ็คไว้พร้อมขายโดยหลังจากที่ถูกปู่หนุมานกระชากหน้ากากตุลสีกับพ่อก็รีบวิ่งหนีไปปล่อยให้ลักษมันยืนช็อกอยู่อย่างน่าสงสาร ไม่นานหลังจากนั้นสถานการณ์ก็ตึงเครียดขึ้นอีกระดับโดยหลังจากที่รู้ว่าสายลับรอดไปได้ซิวูดูก็บุกมาเผชิญหน้ากับตำรวจรถไฟที่เขาเคยมองข้ามโดยเขาขู่ว่าหากยังตั้งตัวเป็นศัตรูเขาจะใช้ชีวิตของลักษมันเป็นเครื่องสังเวยในเทศกาลบูชาเทพเจ้า ในวันหนึ่งลูกชายของสารวัตรราชารามต้องมาจบชีวิตลงเพราะเสพกัญชาเกินขนาดในงานศพที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าลักษมันเดินเข้ามาพูดเตือนสติราชารามว่าเงินสีเทาที่คุณรับมาจากซีวูดูคือสิ่งที่ฆ่าลูกชายของคุณแม้คำพูดนั้นเป็นเหมือนมีดที่กรีดแทงใจดำแต่มันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ราชารามตาสว่างโดยหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจละทิ้งความชั่วและหันมาจับปืนเพื่อความถูกต้องเขานำกำลังบุกยึดรถบรรทุกกัญชาของซีวูดูซึ่งเขาก็รู้ดีว่าซีวูดูมีพรรคพวกอยู่ในกรมตำรวจเขาเลยประกาศกร้าวว่าจะไม่คืนของกลางไม่ว่าจะถูกกดดันจากเบื้องบนอย่างไรก็ตามแต่ในโลกของอาชญากรรมการกลับตัวมักมีราคาที่ต้องจ่ายเพราะไม่นานหลังจากนั้นพระชารามก็ถูกนักฆ่าของซิวูดูลอบโจมตีด้วยการจัดฉากทำเป็นรถเสียกลางป่าก่อนจะเปิดฉากโจมตีอย่างมืออาชีพด้วยวิธีการสุดแปลกที่ยากจะรับมือเช่นโยนสัตว์เลี้ยงมากัดแล้วก็ลุมโจมตีจากทุกทิศทางจนในที่สุดสารวัตรก็ถูกฆ่าอย่างเลือดเย็นโดยหลังจากตำรวจดีถูกกำจัดตำรวจชั่วที่เป็นสุนัขรับใช้ของซิวูดูก็เข้ามาสั่งการให้คืนของกลางทั้งหมดแต่ในระหว่างทางการขนส่งอยู่ๆก็เกิดเหตุดินถล่มจนถนนถูกตัดขาดทำให้ซีวูดูต้องเปลี่ยนแผนขนกัญชามาใช้รถไฟขนถ่านหินเพื่อส่งไปยังกันกาตาซึ่งความจริงแล้วทั้งหมดนี้เป็นแผนของลักษมันที่ต้องการจะยึดกัญชาทั้งหมดคืนมา โดยหลังจากนั้นเขาก็ทำให้รางรถไฟชำรุดเพื่อทำให้ขบวนรถไฟต้องจอดที่สถานีโดยหลังจากตามหากัญชาไม่นานลักษมันก็เจอกัญชาจำนวนมากพร้อมกับเจอลูกน้องของซิวูดูที่อยู่คุ้มกันโดยจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นมันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ค่อยดุเดือดเพราะลักษมันสามารถจัดการได้ง่ายๆจนเขาแทบไม่ต้องเหนื่อยแรงซึ่งเมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าสู้ไม่ได้พวกมันก็ปลุกระดมให้ชาวบ้านมาช่วยแต่ลักษมันตัวคนเดียวก็ยังไม่ยอมถอยเขาปักหลักสู้กับชาวบ้านนับร้อยด้วยลีลาการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและเพื่อจบการต่อสู้ครั้งนี้ให้เร็วที่สุดลักษมันก็ได้เผยวิชาลับคมแฝกที่ร่ำเรียนมาจากการเกรียงไกรไม่ว่าจะเป็นอัคคีสาแสงหรือจะเป็นครุฑาถลาลมซึ่งเมื่อชาวบ้านเห็นแบบนั้นพวกเขาก็กลัวจนหนีกลับไปในทันที เมื่อการใช้กำลังไม่ได้ผลซิวูดูก็หันมาใช้อำนาจกฎหมายบีบให้ลักษมันส่งมอบของกลางซึ่งรองสารวัตรคนใหม่ที่ซิวูดูเลือกมารับใช้ก็คือพานินทราแม้เขาจะกลัวความบ้าระห่ำของลักษมันแต่ในขณะเดียวกันเขาก็กลัวอำนาจเถื่อนของซิวูดูเขาเลยทำตามคำสั่งแบบกล้ากลัวด้วยการขอให้ส่งมอบของกลางมาให้ตำรวจท้องที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลแต่ลักษมันก็รู้ทันแผนชั่วของอีกฝ่ายเขาเลยตอบโต้ด้วยการปฏิเสธแบบมึนๆว่าเขาไม่ได้ยึดอะไรมาเลยซึ่งตำรวจฉลาดน้อยอย่างพานินทราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเขาเลยยอมถอยกลับไปแบบมือเปล่าแต่ลักษมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การปั่นหัวอีกฝ่ายเพราะเขามองข้ามช็อตไปไกลกว่านั้นโดยเขาจะใช้กัญชาที่ยึดมาเป็นเหยื่อเพื่อล่อเครือข่ายของซีวูดูทุกคนให้โผล่หัวออกมาสู่แสงสว่างเพื่อที่เขาจะได้จัดการทั้งหมดในทีเดียว ตัดฉากมาที่ซิวูดูในเมื่อทางลูกน้องและตำรวจต่างก็ไม่สามารถต่อกรกับลักษมันได้ซิวูดูก็ตัดสินใจจัดการด้วยตัวเองซึ่งหลังจากนั้นเขาก็บุกมาที่สถานีโดยไม่สนว่ามันจะเป็นถิ่นของใครแต่นอกจากลักษมันจะไม่กลัวแล้วเขาก็ยังใช้ไหวพริบความฉลาดเพื่อหลอกล่อให้ซิวูดูพูดออกมาว่าลักลอบใช้รถไฟเป็นเส้นทางขนยาซึ่งเมื่อคำสารภาพหลุดออกมาต่อหน้าพยานลักษมันก็ไม่รอช้าที่จะแจ้งข้อหาแล้วก็จับกุมซิวูดูเข้าตารางในทันที แต่ในโลกความเป็นจริงความยุติธรรมมักถูกขัดขวางด้วยอำนาจมืดเพราะไม่นานหลังจากนั้นนายตำรวจระดับสูงก็เข้ามาแทรกแซงและกดดันให้ปล่อยตัวซิวูดูโดยอ้างว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดซึ่งลักษมันก็ยอมปล่อยตัวไปตามแผนพร้อมทั้งเผยความจริงที่ทำให้ซิวูดูเจ็บใจจนแทบกรากเลือดว่าเหตุดินถล่มที่ปิดตายถนนเมื่อวันก่อนมันไม่ใช่อุบัติเหตุทางธรรมชาติแต่มันเป็นฝีมือของเขาที่ต้องการกวาดล้างธุรกิจสีเขียวและโค่นล้มอิทธิพลเถื่อนของซิวูดูให้สิ้นซาก ตัดฉากมาที่ปู่หนุมานเขากำลังสนุกกับการเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเที่ยวด่ากราดชาวเน็ตไปทั่วซึ่งเขาก็อยากจะได้เครื่องหมายติ๊กฟ้ามาประดับบารมีบัญชีโซเชียลถึงขั้นขอเงินลักษมันไปซื้อซึ่งนอกจากปู่จะติดโซเชียลเหมือนวัยรุ่นแล้วหัวใจของปู่เองก็ยังเป็นวัยรุ่นเพราะหลังปู่ย้ายมาอยู่ไม่กี่วันก็มีสาวเดินเข้ามาหาถึงในบ้านแถมยังส่งสายตานัดแนะให้ปู่ตามไปเจอ ตัดฉากมาที่ตุลสีซิวูดูรู้ว่าลักษมันมีใจให้เธอ เขาเลยสั่งให้เธอใช้เสน่ห์เพื่อล้วงความลับเรื่องที่ซ่อนกัญชา ซึ่งจากนั้นตุลสีก็โทรไปเชื้อเชิญให้ลักษมันมาหา แม้เขาจะยังโกรธเรื่องที่ถูกหลอก แต่สุดท้ายเขาก็มาหาเธอตามเสียงหัวใจ และเมื่อเธอเอาอาหารมาเสิร์ฟ เขาก็กินไปโดยไม่คิดระแวงสงสัย และไม่รู้เลยว่ามันคือเห็ดป่าที่จะทำให้เขาเมาจนพูดความจริงออกมา ซึ่งเมื่อเห็นว่าลักษมันเริ่มเมาเห็ด ตุลสีก็หลอกถามที่ซ่อนกัญชา จนเขาหลุดปากพูดว่ามันอยู่ที่ตู้รถไฟเก่า แต่เมื่อลูกน้องของซิวดูไปค้นหา พวกเขากลับพบแค่คนมานั่งจูจีกัน เพราะความจริงแล้วลักษมันรู้ทันอีกฝ่าย เขาเลยจงใจพูดหลอกให้เสียเวลาเล่นๆ แต่สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลก เพราะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หน้าเงินนำภาพกล้องวงจรปิดมาเปิดเผย ว่าความจริงแล้วลักษมันขนกัญชาไปซ่อน ในพื้นที่แกนกลางเขตอนุรักษ์เสือโคร่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ห่วงห้ามสูงสุด และเป็นที่ซ่อนที่ไม่มีใครคาดคิด แต่เมื่อสิวดูบุกไปค้นหา เขากลับพบแค่รถบรรทุกเปล่าๆที่ดูเหมือนจะเป็นแผนหลอกของลักษมัน ในขณะเดียวกัน ความจริงอันน่าเศร้าก็ถูกเปิดเผย เมื่อตนสีและพ่อสารภาพทางน้ำตา ว่าที่พวกเขาต้องค้ากัญชาและทำเรื่องแย่ๆทั้งหมดนี้ เป็นเพราะพวกเขาหาเงินก้อนโต เพื่อที่จะจ้างนักเลงไปช่วยคงคา ซึ่งเป็นพี่สาวของตุนสีที่ถูกซีวูดูจับไปล่ามโซ่ขังไว้ โดยในอดีตซีวูดูหมายตาอยากแต่งงานกับคงคา แต่เมื่อเขารู้ว่าเธอกำลังจะแต่งงาน เขาก็บุกไปตัดแขนเจ้าบ่าว แล้วก็จับเธอมาขังไว้ที่บ้าน จนกว่าเธอจะยอมแต่งงานกับเขา ซึ่งตุนสีก็รู้ดี ว่าพี่สาวคงจะยอมตาย ดีกว่าแต่งงานกับคนชั่วอย่างซีวูดู ทางเดียวที่จะช่วยพี่ออกมาได้ จึงมีเพียงแค่จ้างนักเลงฝีมือดี ไปชิงตัวคงคาออกมาจากบ้าน แต่หลังจากกัญชาถูกลักษมันยึด ตุนสีก็ไม่เหลือลู่ทางหาเงินในเวลาอันสั้น เธอเลยตัดสินใจซื้อปืน เพื่อที่จะไปช่วยพี่สาวด้วยตัวเอง ซึ่งเมื่อลักษมันมารู้เรื่องน่าเศร้านี้ เขาก็จะบุกไปช่วยพี่สาวของตุนสี แต่ในระหว่างทาง เขาก็เจอเข้ากับนักฆ่าสุดแปลก ที่ทำให้เขาเกือบพลาดท่าอยู่หลายครั้ง เพราะตี้นี้ลงมือเป็นทีมอย่างเข้าขา มีทั้งตัวแทงที่เข้าสู้ในระยะประชิด มี assassin ลอบโจมตีในทีเผลอ และมีป้าสาย support คอยสนับสนุนอยู่รอบนอก แถมยังมีสัตว์เลี้ยงเลเวลร้อยอย่างน้องตัวเงินตัวทอง ที่พุ่งเข้ามาโจมตีลักษมันจากด้านหลัง จนทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็สามารถเอาชนะ และจัดการนักฆ่าพวกนั้นได้ยกตี้ หลังจากนั้นลักษมันก็บุกเข้ามาในบ้านอย่างไม่หวั่นกลัว แล้วก็ไปแย่งข้าวซิวดูกินอย่างหน้าตาเฉยทำเอาพี่สาวของตุนสีงง ว่าชายคนนี้ไปอดอยากมาจากไหน ทำไมถึงกล้านั่งกินข้าวต่อหน้าซิวดู แถมยังไม่คิดจะชวนมากินด้วยเลยสักคำ โดยหลังจากยืนมองอยู่นานซิวดูก็เริ่มกลัวว่าข้าวจะหมด เขาเลยสั่งให้ลูกน้องเข้ามารุมฆ่า แต่ลักษมันที่กินอิ่มแล้วก็จัดการพวกลูกน้องได้แบบสบายๆ ก่อนจะเข้าไปช่วยพี่สาวของตุนสี ซึ่งเมื่อเขาถูกขัดขวาง เขาก็เล่นงานพร้อมทั้งหยามเกียรติ แล้วก็พาพี่สาวของตุนสี กลับไปหาพ่อและน้องสาวได้อย่างปลอดภัย แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบง่ายๆ เพราะหลังจากที่ซิวูดูไม่ได้ส่งกัญชาไปให้ปะโตตามที่ตกลง ลูกน้องของปะโตก็มาถามหาของ และหลังจากที่เขาได้รู้เรื่องวุ่นวายทั้งหมด เขาก็สวมบทบาทเป็นนักสืบอัจฉริยะ เพื่อที่จะตามหาที่ซ่อนกัญชา ซึ่งเมื่อเขาเห็นดินสีดำที่ล้อรถบรรทุก เขาก็สันนิษฐานว่าลักษมันย้ายของไปซ่อนที่โกดังริมทะเลสาบ ซึ่งเมื่อไปถึงที่นั่น พวกเขาก็พบกัญชาอยู่จริงๆ แต่เมื่อจะเข้าไปเอา พวกเขาก็ถูกปู่หนุมานจัดการ เพราะความจริงแล้ว ปู่ไม่ได้เป็นแค่ตาแก่หัวใจวัยรุ่น แต่ปู่คือทหารสุดเก๋าที่ผ่านศึกสงครามมาอย่างโชกโชน โดยก่อนหน้านี้ ลักษมันได้บอกให้โทรแจ้งหากถูกโจมตี แต่ปู่ก็มั่นใจในฝีมือของตัวเอง ว่าสามารถรับมือกับลูกน้องของซีวูดูได้ โดยทักษะยิงปืนสุดแม่นยำ ที่ยากเกินกว่าลูกกระจอกพวกนั้นจะรับมือไหว แต่ไม่นานหลังจากนั้น ปู่หนุมานก็ถูกยิงด้วยฝีมือของปะโต โดยก่อนที่จะสิ้นใจ ปู่ก็ได้อัดเสียงความในใจไว้ ว่าหลังจากที่พ่อแม่ของลักษมันตายจากไป ปู่ก็ลาออกจากราชการทหาร เพื่อมาเลี้ยงดูหลานชายด้วยความรัก แต่นานวันเข้าปู่ก็ผูกพัน และสนิทสนมกับหลานชายตัวแสบ จนทำใจที่จะถูกทอดทิ้งไม่ได้ ที่ผ่านมาปู่เลยพยายามขัดขวางความรักของหลานชาย ซึ่งในระหว่างที่ลักษมันกำลังเสียใจกับการตายจากไปของปู่ เขาก็ถูกลอบโจมตีในทีเผลอ และถูกจับมาไว้ที่งานเทศกาล เพราะซีวูดูจะฆ่าลักษมันเพื่อใช้เป็นเครื่องสังเวยในการทำพิธี แต่ก่อนที่จะได้ทำแบบนั้น ควายตัวหนึ่งก็วิ่งไปชนจุดผูกเชือก จนทำให้ลักษมันหลุดจากพันธนาการ จากนั้นเขาก็เข้าฟาดฟันกับศัตรูอย่างดุเดือด ในตอนนี้เขาได้เข้าสู่โหมดบ้าคลั่ง เขาฆ่าทุกคนอย่างไม่ปราณี ก่อนที่ลูกน้องจะถูกฆ่าจนหมด ซีวูดูกับปะโตจึงได้รวมพลังเข้าสู้ จนสามารถเล่นงานลักษมันได้พอสมควร แต่หลังจากนั้น ลักษมันก็ได้ใช้บั้งไฟโจมตี ด้วยทักษะฝีมือที่ไม่เป็นรองบักเซียง ซึ่งเมื่อเขาเล็งเป้าไปที่กองกัญชา ซีวูดูก็พยายามจะเอาตัวบังไว้ แต่สุดท้ายเขาก็กลัวจนต้องหลบ นั่นเลยทำให้กัญชาทั้งหมดถูกเผา แต่แทนที่มันจะทำให้ซีวูดูเยิ้ม มันกลับทำให้เขาโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เขาเลยลุยเข้าสู้อย่างบ้าคลั่ง แต่สุดท้ายแล้ว ทั้งปะโตและซีบูดูก็ถูกลักษมันฆ่าตาย เป็นอันปิดฉากเครือข่ายค้ายารายใหญ่ แม้อำนาจหน้าที่จะถูกควบคุมไว้ในขอบเขต แต่ความถูกต้องยุติธรรมไม่ควรถูกจำกัดด้วยขอบเขตใดๆ ในหนังเรื่องนี้ ข้อใดไม่ใช่ความเก่งของพระเอก หนึ่ง สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ที่หนึ่ง สอง แก้โจทย์สุดยากได้คนแรก สาม เป็นหัวหน้าทีมพัฒนา เอ ไอ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์หกโมงตรง สวัสดีค่ะ